สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบอยู่ที่รามอินทรา57 นะคะ ทุกคนโบจะพาทุกคนมานำเหนอร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นที่เปิดใหม่นะคะ คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักเนาะ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเป็นเบาหวาน น่ารักเนาะ คือครีมแน่นมากอะทุกคน ชื่อร้านว่า Hiro Keki นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกันเลยดีกว่าเนาะ เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะทุกคน ร้านเขาอ่ะจะเป็นร้านคาเฟ่สไตล์ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ นั่นแหละ แล้วก็ที่ร้านอ่ะเขาจะรวบรวมเมนูดังจาก Hokkaido มาไว้ที่ร้านนี้ แล้วก็เขาอ่ะจะเน้นเสิร์ฟขนมที่แบบว่ามีหน้าตาที่แบบน่ารักน่ารัก cute ๆอ่ะทุกคน แต่ว่าเมนูจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ที่นี่เขาขายชานมไข่มุกด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าโบสนุกมากเลยอะตรงเนี้ย <laughs> เมื่อกี้นั่งหมุนอยู่คนเดียว เนี่ยมันเป็นแก้วแบบเนี้ยที่เป็นแบบว่า ครอบตรงเนี้ยแล้วมันเปลี่ยนหน้าได้อะดูดูดู
เอาหมุนไง ยึบเป็นหน้าใส่แว่น หน้าเดียวกันปะ
ไม่ ง่วงนอน ดูด ตาเดียว
ตาหยีตาหยี
กลับมาดูดอีกแล้ว
อ้าวกลับมาใหม่ละ
น่ารักเนาะ วันนี้เรามีอารมณ์ไหนอะ วันนี้เราอารมณ์นี้แล้วกัน อาหารมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เราสั่งวันนี้ น่ารักมากเลยเนาะ ทำไงอะโบไม่กล้ากินไปที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละอย่างกันนะคะ ว่าที่เราสั่งไปวันนี้มีอะไรบ้างเนาะ เริ่มที่จานแรกกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็น แพนเค้ก original เนาะ เพิ่งทำมาร้อนๆเลยนะคะทุกคน น่าทานมากเลย แล้วก็ต่อไปอันนี้จะเป็นชูครีมนะคะทุกคน จะเป็นชูครีมสตรอเบอรี่ อันนี้จะเป็น
ข้าวชูการ์
Brown sugar milk tea นะคะ ชานมไข่มุก แล้วก็อันนี้จะเป็น อะไรวะ passion green tea นะคะทุกคน ส่วนอันนี้คือน้ำผึ้งนะคะ เอาไว้ราดแพนเค้ก เราจะมาทำการชิมกันนะคะ ชิมอันไหนก่อน
อ่านร้อนๆก่อน
เอาแพนเค้กก่อนนะ อันนี้กินได้ไหม
ไม่ได้
น่ารักอ่ะ แบะน้องไว้ก่อน
พอแล้ว
โอ้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเป็นเบาหวาน ชิม อันนี้คือ วิปครีมใช่ไหม
ใช่
ต้องกินด้วยกันอย่างนี้ใช่ปะ
ลองราดใส่กัน
ไม่ใช่ น้องคือไอติม
อืม
น้องคือไอติมจริงๆ อร่อยมาก ด้วยความที่เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆใช่ไหมทุกคน มันก็เลยมีความนุ่มแล้วก็ความหอมยังอุ่นๆอยู่นะคะ แล้วก็ยิ่งแบบว่าบวกกับการราดน้ำผึ้งอะไรเงี้ย มันทำให้แบบว่า มันละมุนลิ้นนะทุกคน แบบว่าไม่ต้องเคี้ยวเลยมันละลายในปากมาก ส่วนน้องไอติมก็อร่อยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบความหวานมากก็ กินกับไอ้นี่ก็ได้กินคู่กับไอติมก็ได้ จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เมนูต่อไป อันนี้จะเป็นชูครีมสตรอเบอรี่นะคะทุกคน ซึ่งทุกคนคือแบบว่า ครีมเยอะมากอ่ะ อู้ โบจะให้ดูใกล้ๆ คือครีมแน่นมากอ่ะทุกคน อ่ะ ชิม กินยังไงวะ โบจะบอกว่าชูครีมเนี่ย เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เรามาแล้วเราต้องสั่งทานทุกคน คือเนื้อครีมข้างในอ่ะมันมีความละมุนมีความนุ่มฟูๆอ่ะ แล้วก็เนื้อครีมอ่ะไม่หวานมากนะคะทุกคน อ่ะ เรามาที่เมนูเครื่องดื่มกันดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็น brown Sugar Milk Tea นะคะ อันนี้โบสั่งระดับความหวานเขาจะมีให้เลือกนะคะทุกคน อันนี้โบสั่งระดับความหวาน50ก็คือครึ่งหนึ่งอ่ะ
หวาน50คือหวานปกติหรือเปล่า
ไม่ หวานครึ่งหนึ่งอ่ะ หวานปกติอ่ะหวาน100แต่ว่าโบจะบอกว่าโบสั่ง50มา ตัวชา มันไม่ค่อยหวาน แต่ว่ามันจะไปหวานตรง
Brown sugar
brown sugar ใช่ จะหวานตรงไข่มุกอ่ะ แต่ว่าเวลากินต้อง คนขึ้นมานิดนึงอ่ะ ต้องตีให้มันแตกก่อน
เราไว้นานด้วยแหละ
ต่อไป ใส่ไปอันนี้อีกแล้วอะ ไว้ที่โบหาข้อมูลตอนนั้นอะโบยังไม่รู้เลยว่าใส่เพื่ออะไร เมนูนี้ก็น่าจะให้ความสดชื่นมากนะคะ ดูจากสี แก้วเขาน่ารักเนาะ อร่อย หอมเสาวรสมากเลยค่ะทุกคน เมนูก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวโบขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก่อนที่น้องไอติมจะละลายเนาะ
สวัสดีครับ
คนหล่อพี่โบสวัสดี สวัสดีค่ะ
<laughs>
ทำไมมาช้ากว่าพี่โบอ่ะ
A few moments later.
อร่อย อ่ะโอเคทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าเสียงเพลงเริ่มดังขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมาพูดบรรยากาศร้านก่อนนะคะทุกคน ตัวร้านเขาเนาะ ก็จะแต่งแบบ เหมือนยังไงอะเขาจะใช้สีที่แบบว่าเป็นสี soft ๆแบบให้มันดูเป็นความมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยและภายในร้านนะคะทุกคนเขาจะตกแต่งให้แบบว่าให้มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอะความเป็น Hokkaido อะแบบว่าให้สัมผัสแบบว่าเรานั่งกินอยู่ในคาเฟ่ญี่ปุ่นนะอะไรประมาณเนี้ย ส่วนหมีขาวที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ร้านนะคะทุกคนเขาก็จะสื่อประมาณว่าสิ่งแรกเนี่ยที่ทำให้เรานึกถึงเกาะ Hokkaido อ่ะ ก็ต้องเป็นหมีขาวนะคะทุกคนนั่นแหละสำหรับร้านนะคะทุกคนเขาตั้งอยู่ที่ กม5แถวเนี้ยเขาเรียกเป็นกมนะทุกคนรู้ยังโบเพิ่งรู้เว้ยเรียกแท็กซี่มาโบเรียกไม่ถูกเลยว่าเขาเรียกว่าอะไรโบบอกแท็กซี่ว่าไปซอยรามอินทรา57แท็กซี่ถามโบคือกลับมาว่ากมที่เท่าไหร่ งงเลยอะทำไมเขาต้องเรียกกมใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกโบหน่อยนะนั่นแหละที่อยู่เขาก็ตั้งอยู่ที่กม5ซอยรามอินทรา57แขวง ท่าแล้งเขตบางเขนกรุงเทพนะคะทุกคน และก็เวลาเปิดปิดร้านนะคะร้านจะเปิดทุกวัน เวลาเปิดเวลา 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะทุกคน ใครอยากกินชูครีมหรือว่าอยากกินแพนเค้กอร่อยอร่อยร้อนๆอย่างเงี้ยหรือจะแวะมาชิมชานมไข่มุกก็มาได้ที่ร้านนี้นะคะทุกคนหาไม่ยากอยู่ติดทางอยู่ติดไอ้นี่เลยติดถนนเลยอยู่ตรงปากซอยรามอินทรา57เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับร้าน Hiro Keki นะคะทุกคนก็เป็นร้านคาเฟ่ น่ารักน่ารักสไตล์แนวญี่ปุ่นเนาะก็บริเวณร้านเขาก็จะมีที่จอดรถเนาะแล้วก็ข้างๆร้านจะเป็นร้านซูชินะคะทุกคน ข้างๆร้านก็จะมีที่จอดรถกว้างจอดรองรับได้หลายคันเลยนั่นแหละ ใครที่ วันหยุดไม่รู้จะไปที่ไหนก็แวะมาที่นี่ได้นะคะถ่ายรูปสวยน่ารักสำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าโบจะพาทุกคนไปนำเหนอร้านคาเฟ่ที่ไหนอย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พี่นิด ไม่รอพี่นิดบอก